ราะว่า คำเตือนเรื่องนี้นะครับอาจไม่เหมาะสมสำหรับใครที่ชอบกินน้ำมะพร้าวก็ได้ เพราะใครจะไปคิดล่ะครับว่าแค่เราซูดน้ำมะพร้าวเข้าไปนิดเดียวเนี่ยมันถึงกับทำให้เราสมองปลิ้นได้เลยทีเดียวเอ๊ะแต่ว่าหรือจะเหมาะสมดี เพราะว่าค่อยฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ก็แล้วกันนะครับเราจะได้ระวังอะไรแบบนี้หน่อย โดยเริ่มต้นของเรื่องนี้นะครับมันก็ได้เริ่มต้นเมื่อช่วงหน่วยฉุกเฉินของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งของพระนครนะครับได้ถูกเรียกตัวไปโดยด่วนเลยจากแม่หญิงคนหนึ่งนะครับที่เขาได้บอกว่าสามีของเธอเนี่ยอยู่ๆก็มีอาการเดินเป๋ๆฮะเสร็จแล้วก็ล้มลงชักแงๆๆๆกับพื้นเลยกล้ามเนื้อกระตุกตึงตัวลาวหงิกงออุ้งมือมีเหงื่อออกเพียบเลยแล้วหน้าของสามีนะครับก็ซีดเลยทีเดียวที่เมื่อเป็นแบบนี้นะครับทางโรงพยาบาลเนี่ยก็ไม่รออะไรแล้วครับรีบแล่นรถปีป่อไปยังบ้านของสองสามีภรรยาผู้นั้นเลยแล้วก็ไปรับเขามานะครับที่เมื่อถึงบ้านเนี่ยทางคุณภรรยานะครับก็ได้บอกเจ้าหน้าที่ขึ้นมาเลยว่าเจ้าหน้าที่คะคุณลืมอะไรไปหรือเปล่าอ๋อลืมเลยเหรอครับเจ้าหน้าที่ถามคุณลืมพูดเปิดรายการค่ะรายการนี้มีชื่อว่ารายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary นะครับรายการที่มักจะนำเอาเรื่อง dark ๆปนจังไรในประวัติศาสตร์มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเองที่ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะครับเอาเป็นว่าเรามาเริ่มเรื่องกันต่อเลยดีกว่า ที่เมื่อเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลได้มาถึงนะครับพวกคุณเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องรีบช่วยคุณสามีที่มีอายุน่าจะประมาณเกือบห้าสิบก่อนเลยครับพร้อมกับถามคุณภรรยาว่าคุณภรรยาครับมันเกิดอะไรขึ้นเหรอซึ่งภรรยานะครับก็ไม่แน่ใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นหรอกแต่เขาก็ได้เล่าว่า เมื่อตอนช่วงกลางวันของวันนี้นะครับคุณสามีที่เป็นผู้ลุงเนี่ยก็ได้มีอาการร้อนๆแล้วก็หิวน้ำขึ้นมาครับนั่นเองคุณลุงก็เลยได้เดินไปเปิดตู้เย็นแล้วก็นำเอามะพร้าวอันหนึ่งเนี่ยมาเฉาะแล้วก็จิ้มหลอดดูดกลวบเข้าไปกลวบใหญ่แบบไม่ได้ใส่ใจอะไรเลยนะครับก่อนที่จะพ่นพรวดออกมาฮะ เพราะว่าคุณลุงนะครับรู้สึกเหมือนกับว่ารสชาติของน้ำมะพร้าวเนี่ยมันดูแปลกๆนะคือว่ามันไม่ได้ดูหวานเจี๊ยบจับใจแบบที่เคยนะครับแต่ว่าเป็นเปรี้ยวจี๊ดราวกับกิมจิดองกันเลยทีเดียวนอกจากนั้นเองเนื้อสัมผัสของน้ำมะพร้าวนี่นะครับมันก็ยังมีลักษณะเหมือนกับเมือกเมือกเหลวๆหรือวุ้นอะไรที่เขามักจะผสมในเครื่องดื่มเนี่ยกลืบลงไปในคอคุณลุงด้วยครับแต่แบบนี่มันน้ำมะพร้าวจากลูกมะพร้าวไงมันไม่ใช่น้ำมะพร้าวจากขวดมันจะมีวุ้นแบบนี้ได้ยังไงล่ะที่เมื่อรู้สึกได้แบบนั้นนะครับคุณลุงก็เลยได้ชำเลืองลงไปดูในมะพร้าวที่เขาเพิ่งเฉาะมาเลยแล้วก็พบว่ามันเป็นมะพร้าวที่เน่าจากข้างในแล้วครับที่เมื่อเป็นแบบนี้แล้วก็ไม่รอช้าครับคุณลุงก็รีบวิ่งไปถมถุยทุกอย่างลงในส้วมหลังจากนั้นนะครับก็เอาแปรงฟันมาขัดเกลาปากให้มันสะอาดได้เลยที่เมื่อคุณภรรยาของคุณลุงได้กลับมาถึงในตอนเย็นนะครับคุณลุงก็ได้เล่าเรื่องให้กับผู้เมียฟังแบบ เป็นเรื่องหนุกหนานอะไรกันเลยนะครับแต่ทว่าคุณภรรยานะครับก็ไม่ได้หนุกหนานด้วยครับพร้อมกับตกใจมากบอกว่าคุณพี่คะไอ้มะพร้าวลูกนั้นเนี่ยเราเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้นะน่าจะเป็นตอนที่เราไปเที่ยววัดอรุณด้วยกันเมื่อเดือนที่แล้วมั้งคะซึ่งเรื่องนี้นะครับก็เลยได้ทำให้คุณลุงเนี่ยถึงกับพุ่งพรวดขึ้นอันใหญ่ครับแบบฮะมะพร้าวเดือนนึงเนี่ยนะโอ้ my god แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมั้งเพราะผมก็แค่กรึบน้ำมะพร้าวไปแค่นิดเดียวเองมันลงคอผมไปแบบไม่ได้ตั้งใจนะมันไม่น่าจะมีอะไรร้ายแรงหรอกอย่างดีก็แค่แบบเตรียมตูดบานตลอดทั้งคืนเท่านั้นเองคุณลุงนะครับก็เลยได้ทำกิจกรรมของเขาต่อไปตลอดทั้งวันนะฮะแต่ทว่าพอเมื่อเวลามาถึงเนี่ยเรื่องราวมันกลับไม่ใช่การจุดๆเบาๆแบบที่คุณลุงคิดนะสิ เพราะว่าเมื่อใกล้เวลาเที่ยงคืนนะครับคุณลุงก็จะเริ่มมีอาการมึนๆแล้วก็เปรี้ยวคอนิดหน่อยครับก่อนที่ตามเนื้อตามตัวของคุณลุงนะครับมันก็จะมีเหงื่อไหลออกมาเพียบเลยทั้งๆที่ว่าเขาได้นั่งดูทีวีอยู่ในห้องแอร์กับคุณภรรยาชัดๆนะครับที่เมื่อเป็นแบบนี้เองเนี่ยคุณลุงก็เลยแบบขอตัวไปเช็ดหน้าเลยที่ห้องน้ำก่อนละกันนะจ๊ะแต่พอไม่ถึงอ่างน้ำเท่านั้นนะครับคุณลุงเห็นส้วมปุ๊บเนี่ยคุณลุงก็พุ่งเข้าไปที่ส้วมแล้วครับแล้วก็เพื่ออยู่ในส้วมแบบหมดไส้หมดพุงเลยครับก่อนที่จะออกมาข้างนอกมาหาคุณภรรยาอีกครั้งที่ในตอนนี้นะครับคุณภรรยาก็ได้เล่าให้ฟังว่าหน้าตาของคุณลุงตอนที่ออกมาจากห้องน้ำนี้เนี่ยมันดูซีดเหมือนเผือกต้มมากครับก่อนที่การเดินท่าทางของคุณลุงเนี่ยมันจะดูเหมือนหมดเรี่ยวแรงกล้ามเนื้อไม่มีแรงอะไรแบบเนี้ยภรรยาก็เลยบอกว่าเออคุณพี่คะเดี๋ยวอีฉันจะไปหาพวกยาเกลือแร่อะไรมาให้กินดีไหม คุณลุงก็แบบเออดีดีดีฉันเก็บอยู่ข้างล่างนะไปหยิบมาให้หน่อยละกันภรรยาก็เลยได้เดินลงไปหยิบยานะครับแต่ทว่าในระหว่างที่กำลังเดินลงมาข้างล่างนั่นเองคุณภรรยานะครับก็ได้ยินเสียงล้มตึ้มมาจากบนบ้านฮะที่ไม่ได้ยินปุ๊บแล้วก็รีบวิ่งกลับไปดูข้างบนเลยครับปรากฏว่าสภาพที่เขาได้เห็นคุณลุงตอนนี้นะครับก็คือคุณลุงเนี่ยได้นอนอยู่ที่พื้นขดตัวคุดคู้ราวกับก้นหอยครับแขนขาเนี่ยกระตุกนิดหน่อยพร้อมกับหายใจรวยละลินแล้วก็เหงื่อซกเต็มตัวด้วยที่เมื่อเห็นแบบนี้นะครับภรรยาเนี่ยก็ไม่ต้องรอช้าอะไรแล้วครับโทรไปหาโรงอนามัยอย่างเดียวเลยที่ก็ส่งรถปีปอมารับคุณลุงไปโดยด่วนนะครับที่ตอนซึ่งอยู่ในรถพยาบาลเนี่ยนะครับคุณลุงเนี่ยก็ยังเหมือนกับมีสตินิดหน่อยยังพูดจาอะไรได้อยู่แต่ถ้าว่าพอมาถึงที่โรงพยาบาลนะครับคุณลุงก็หมดสติไปแล้วทำให้แพทย์นะครับไม่มีโอกาสที่จะซักถามประวัติอะไรจากคุณลุงเลยดังนั้นเองสิ่งที่หมอจะทำได้ในตอนนั้นนะครับก็จะมีเพียงแค่การตรวจร่างกายขั้นพื้นฐานนะแบบเวลาเราเข้าไปโรงพยาบาลตอนแรกๆเขาก็จะดูพวกการเต้นหัวใจดูรูม่านตาแล้วก็ความดันเลือดใช่ไหมครับที่ก็พบว่าความดันเลือดของคุณลุงในตอนนั้นเนี่ยมันพุ่งสูงมากครับทั้งๆที่ปกติแล้วคุณลุงเนี่ยเป็นคนที่ความดันต่ำนะครับ ส่วนการตรวจสอบเรื่องรูม่านตาของคุณลุงเนี่ยก็พบว่ารูม่านตานะครับมันยังตอบสนองต่อแสงอยู่ ที่ก็หมายความว่าถึงแม้ว่าตัวคุณลุงจะหมดสติไปนะครับแต่สมองของเขาก็ยังไม่ชัตดาวน์ฮะนั่นเองแพทย์ก็เลยได้หาสาเหตุในการล้มตึงของคุณลุงต่อไปโดยการเอาเลือดไปเจาะตรวจฮะ ที่ในระหว่างนั้นเองคุณแพทย์ก็ได้ทำการสัมภาษณ์กับภรรยาไปด้วยนะครับก่อนที่ผลเลือดจะออกมาแล้วก็บอกว่าคุณลุงเนี่ยมีอาการของ metabolic acidosis ซึ่ง acid หรือ acido ในภาษาละตินนะครับก็จะมีความหมายว่าเปรี้ยวหรือว่าเป็นกรดครับส่วน osis เนี่ยมันก็จะเป็นคำห้อยท้ายที่บ่งบอกว่ามันมีอะไรผิดปกติอยู่กับสิ่งนั้นฮะที่เอามารวมๆกันแล้วเนี่ยก็จะหมายความว่าเลือดของคุณลุงในตอนนั้นนะครับมันมีกรดเมตาบอลิกอยู่สูงฮะที่ถ้าหากกรดเหล่านี้มันสูงมากเกินไปนะครับก็อาจจะทำให้คนไข้เนี่ยถึงแก่ความตายได้ครับว่าแต่ไอ้กรดพวกนี้เนี่ยมันมาจากไหนล่ะเพราะถึงแม้จะรู้ได้ว่าในเลือดมันมีกรดนะครับแต่ว่ามันก็มีสาเหตุการมาจากหลายอย่างเลยอย่างเช่นอย่างแรกนะครับก็คือการเผาผลาญพลังงานที่ผิดปกติหรือว่าโรคร้ายอะไรบางอย่างที่อาจจะเข้ามาในตัวคุณลุงก็ได้นะครับซึ่งจากการสัมภาษณ์ของคุณภรรยาที่เขาได้บอกหมอว่าในตอนที่คุณลุงได้ล้มลงไปเนี่ยมีอาการชักกระตุกและเกร็งนะครับหมอก็เลยได้ตีว่าไอ้ปัญหาเลือดเป็นกรดนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นมาจากความผิดปกติของสมองหรือเส้นประสาทหรือเปล่าเพราะว่าทั้งสมองและประสาทนะครับมันก็จะมีส่วนหน้าที่ในการควบคุมกล้ามเนื้อของคนนะฮะที่เมื่อกล้ามเนื้อทำงานอะไรผิดปกติใช่ไหมมันก็จะปล่อยกรดออกมาได้ครับแล้วว่าแต่อะไรกันล่ะที่ทำให้สมองของคุณลุงมีอาการผิดปกติได้ขนาดนั้นนะครับซึ่งระหว่างที่หมอกำลังวินิจฉัยอยู่นี้เองพยาบาลนะครับก็ได้นำเอาอีกเบาะแสหนึ่งมาบอกครับว่าคุณลุงในตอนนี้เนี่ยมีอุณหภูมิตัวที่สูงขึ้นผิดปกติราวกับว่าเขาจะเป็นไข้ครับซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาการสมองผิดปกติของคุณลุงนะครับมันเกิดขึ้นมาจากการติดเชื้อก็ได้ฮะเพราะว่าเวลาที่ร่างกายเรามีเชื้ออะไรเข้าไปเนี่ยร่างกายของเรานะครับก็มักจะพยายามขับแบคทีเรียหรือเชื้อพวกนั้นออกโดยการทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นนะครับเนื่องจากพวกแบคทีเรียและเชื้อโรคต่างๆเนี่ยมันไม่ค่อยชอบอุณหภูมิที่ร้อนไงที่นั่นก็เลยเป็นสาเหตุซึ่งว่าทำไมเวลาเราเป็นไข้นะครับแล้วเราจะต้องอุณหภูมิสูงขึ้นนั่นเองคือร่างกายของเรากำลังต่อสู้กับเชื้อโรคอยู่นะครับ ซึ่งเมื่อได้รับเบาะแสจากการกล้ามเนื้อกระตุกและอาการมีไข้มารวมกันแบบนี้นะครับหมอก็เลยคิดว่าปัญหาในสมองของคุณลุงตอนนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นอาการที่เรียกว่า meningitis หรืออาการเยื่อหุ้มสมองอักเสบที่เกิดจากการติดเชื้อนะครับที่บางทีอาการเหล่านี้เนี่ยมันจะไปส่งผลกระทบต่อสมองในการควบคุมระบบเผาผลาญเมตาบอลิซึมของร่างกายเราจนเป็นเหตุให้ร่างกายเรานะครับได้ปล่อยกรดออกมาในเลือดสูงนั่นเอง ซึ่งวิธีจะดูว่าไอ้สมมุติฐานของผู้หมอแบบนี้เขาเป็นจริงหรือเปล่านะครับมันก็ไม่สามารถตรวจดูได้แค่ภายนอกครับแต่ว่าแพทย์เนี่ยจำเป็นจะต้องไปนำเอาน้ำไขสันหลังของคุณลุงมาตรวจก่อนนะครับโดยการเอาเข็มเนี่ยแหลมๆนะจิ้มจึ๊กไปที่กระดูกสันหลังโอ้ยฟังแล้วจี๊ดเพราะว่าไอ้ตรงไขสันหลังเนี่ยนะครับมันจะเชื่อมต่อกับสมองเราที่ถ้าหากสมองมีเชื้อโรคอะไรเนี่ยมันก็อาจจะไหลๆไปอยู่ตามน้ำไขสันหลังก็ได้ครับนั่นแหละก็เอามาเช็คมาตรวจดูว่ามันมีเชื้อหรือแบคทีเรียอะไรอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าว่าการจะตรวจเชื้อแบบนี้นะครับก็ไม่ใช่แบบเอามาปุ๊บเห็นปั๊บแล้วสรุปได้เลยไงมันต้องใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งนะครับที่อาการของคุณลุงตอนนี้ก็เริ่มแย่ลงแล้วครับดังนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการประมาทฮะแพทย์เนี่ยก็เลยได้ตัดสินใจให้ยาปฏิชีวนะกับคุณลุงไปก่อน เผื่อถ้าหากว่ามันแจ็คพอตนะครับไอ้พวกยาปฏิชีวนะเนี่ยก็จะไปฆ่าเชื้อโรคอะไรพวกนั้นให้ได้ตายตามๆกันละหรืออย่างน้อยก็ยื้ออายุของคุณลุงให้ได้นานขึ้นละครับซึ่งเมื่อผลการตรวจน้ำไขสันหลังของคุณลุงได้ออกมาเนี่ยก็พบว่ามันไม่มีเชื้ออะไรในสมองคุณลุงดังที่หมอได้สันนิษฐานเลยนะครับอ้าวแล้วแบบนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรล่ะแล้วอาการที่อยู่ๆลุงได้ชักกระตุกเนี่ยมันเป็นอะไรมันเกิดขึ้นจากน้ำมะพร้าวหรือเปล่าคืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าไอ้ตอนแรกที่คุณลุงได้มาถึงโรงพยาบาลเนี่ยหมอเขายังไม่ได้คิดไปไกลถึงน้ำมะพร้าววันนั้นนะเขาคิดว่ามันจะเป็นอาการป่วยอะไรจากการไปติดเชื้อที่อื่นมานะครับแต่หลังจากที่คุณหมอได้นำเอาเรื่องเล่าของคุณเมียมาพิจารณาดูแล้วเมียพูดถึงเรื่องมะพร้าวเนี่ย หมอก็เลยสงสัยว่ามันอาจจะมีอะไรที่เกี่ยวกับมะพร้าวนะหรือเปล่าก็เลยได้ขอให้คุณภรรยานะครับกลับไปที่บ้านเพื่อไปนำเอามะพร้าวก้อนนั้นเนี่ยมาตรวจยังห้องแลบหน่อยซึ่งก็ดีมากที่มันยังไม่ได้ถูกทิ้งไปไหนยังอยู่ในถังขยะนะครับเพราะเพื่อนๆรู้กันหรือเปล่าก็ว่าพวกพืชตระกูลมะพร้าวหรือว่าพืชตระกูลข้าวโพดนี้เนี่ยมันจะมีแบคทีเรียร้ายแรงชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า Bongkrekic acid หรือว่าแบคทีเรียบองคริกิตนะฮะซึ่งมักจะเกิดขึ้นจากการหมักที่ไม่สมบูรณ์แบบของผลไม้สองอย่างนี้ครับแต่ถ้าหากใครกินเข้าไปเนี่ยก็อาจจะเกิดการตายได้ในระยะเวลาไม่นานเลยนะครับอย่างเช่นช่วงหนึ่งนะครับมันจะมีข่าวของในเมืองจีนมั้งถ้าแอดจำไม่ผิดนะที่เขาจะแบบตายกันยกครัวเก้าคนเลยนะซึ่งเรื่องมันก็เกิดจากที่ว่าครอบครัวพวกนั้นนะครับเขาได้ไปกินบะหมี่ชามโตอันหนึ่งที่มันทำจากแป้งข้าวโพดเข้าไปฮะที่เมื่อเจี๊ยไปไม่นานเนี่ยทุกคนนะครับก็เริ่มมีอาการเป็นพิษคลื่นไส้ฮากแตกฮากแตนขี้พุ่งอย่างรุนแรงครับก่อนที่จะเริ่มหมดสติไปในบางคนแล้วคนที่มีสติอยู่นะครับก็โทรไปหาโรงพยาบาลได้แต่ก็ไม่รอดครับไปตายตามๆกันที่โรงพยาบาลนี่แหละแพทย์ยื้อชีวิตเอาไปไม่ไหวนะครับ ที่สาเหตุของการตายเมื่อแพทย์ได้ไปตรวจทีหลังเนี่ยก็พบว่ามันมาจากบะหมี่ชามโตที่พวกเขาได้กินนั่นแหละครับซึ่งมันได้ทำจากแป้งข้าวโพดที่มีแบคทีเรียตัวนี้อยู่เยอะแยะมากเลยครับแต่อันนี้เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งไปกลัวนะครับว่ากินบะหมี่แป้งข้าวโพดแล้วมันจะต้องเป็นอะไรแบบนี้เพราะว่าในข่าวเขายังได้ระบุอีกว่าไอ้ครอบครัวนี้นะครับเขาได้นำเอาบะหมี่ที่เก็บอยู่ในตู้เย็นนานกว่าหนึ่งปีแล้วออกมาทำบะหมี่ครับโอ้ my god หนึ่งปีเลยทีเดียวนั่นแหละครับโอ้ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมมันจะหมักหมมจนกระทั่งเกิดแบคทีเรียชนิดนี้ขึ้นมาได้ครับแล้วกับมะพร้าวของคุณลุงที่เก็บเอาไว้หนึ่งเดือนเนี่ยมันจะหมักหมมจนกระทั่งเกิดแบคทีเรียชนิดได้หรือเปล่า ซึ่งเมื่อผลทดลองออกมาจากห้องนะครับก็บอกว่าไม่พบแบคทีเรียอะไรในมะพร้าวของคุณลุงครับนั่นแหละก็เลยทำให้แพทย์นะงงเต็กอีกรอบครับ ในขณะที่อาการของคุณลุงตอนนี้นะครับก็ได้เริ่มดูแย่ลงครับคือพอตอนนี้เนี่ยเอาไฟไปส่องที่รูม่านตาของคุณลุงใช่ไหมก็พบว่ารูม่านตาของคุณลุงนะครับมันไม่ได้ทำงานหุบๆเปิดๆแล้วว่าที่ก็บ่งบอกได้ว่าตอนนี้นะครับน่าจะมีอะไรผิดปกติที่สมองของคุณลุงแล้วคือสมองคุณลุงเนี่ยอาจจะชัตดาวน์ไปแล้วก็ได้แพทย์ก็เลยไม่รอช้าเลยสั่งให้พยาบาลนะครับเอาคุณลุงเข้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ ไปสแกนสมองดูครับแล้วก็พบว่า สมองคุณลุงในตอนนี้นะครับมันมีอาการบวมน้ำอย่างมากแบบบวมเหมือนกับปลาปลากระเป้าเริ่มพองตัวประมาณนั้นเลยโดยเฉพาะส่วนของสมองที่ได้ควบคุมการเคลื่อนไหวควบคุมในส่วนของความจำแล้วก็การเรียนรู้นะครับ นอกจากนั้นยังไม่พอพวกเขานะครับก็พบว่าตับของคุณลุงตอนนี้เนี่ย มันก็ได้หยุดทำงานและด้วยที่นั่นก็อาจจะหมายความว่ามันมีสารพิษอะไรบางอย่างนะครับที่ได้พุ่งเข้าไปในตับของคุณลุงมากเกินจนกระทั่งตับเจ๊งบงไปฮะที่พอตับเจ๊งบงกรองของเสียอะไรไม่ได้ปุ๊บเนี่ยของเหลวนะครับมันก็จะถูกส่งไปทั่วร่างกายของคุณลุงรวมถึงสมองด้วยครับที่เมื่อของมันส่งเข้าไปเยอะๆในสมองแบบนี้สมองก็ได้บวมน้ำขึ้นนั่นเองฮะแล้วทีนี้พอสมองไม่ทำงานเสร็จก็อย่างที่บอกว่ามันก็จะทำให้พวกกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยเริ่มควบคุมไม่ได้อยู่ใช่ไหมครับก็มีการกระตุกการตึงเข้ากล้ามเนื้อสลายตัวแล้วก็เกิดเป็นพวกกรดเป็นพวกเศษโปรตีนเข้าเพียบแล้วโปรตีนพวกนี้เนี่ยเวลามันจะไปกรองมันจะไปกองที่ไหนล่ะครับก็คือไตใช่ไหมนั่นแหละครับโปรตีนต่างๆก็วิ่งไปที่ไตคุณลุงบุ๊บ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 จนกระทั่งบูมไตพังไปอีกรอบหนึ่งและในที่สุดเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังจากที่เรื่องนี้ได้เกิดขึ้นนะครับคุณลุงก็ได้ขาดใจตายไปคือใครจะคิดล่ะครับว่าแค่มะพร้าวลูกเดียวเนี่ยมันก็สามารถฆ่าคนได้ฮะแต่ถ้าว่าสาเหตุของการตายเนี่ยเราก็ยังไม่รู้เลยใช่ไหมครับว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร นั่นแหละครับทางทีมแพทย์ก็เลยต้องทำการชันสูตรต่อครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่พวกแพทย์ที่เขาจะรักษาแล้วแต่ว่าคุณลุงนะครับจะถูกส่งตัวไปให้ทางทีมชันสูตรศพฮะที่เมื่อไปถึงในรอบนี้เนี่ยทางทีมก็มีโอกาสได้ผ่าสมองของคุณลุงออกมานะครับแล้วก็พบว่าในสมองของคุณลุงเนี่ยมันมีสารพิษตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า ทรีไนโตรโพรพิโอนิก acid อยู่นะครับซึ่งชื่อของสารตัวนี้เนี่ยมันจะยาวหน่อยแต่เอาเป็นว่าไม่ต้องไปจำมาแล้วกันจำเพียงแค่ว่าเจ้าสารชนิดนี้นะครับมันจะถูกผลิตขึ้นมาจากเชื้อราชนิดหนึ่งที่หน้าตาของตัวสารเคมีชนิดนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับสารเคมีที่ร่างกายเรานะครับต้องเอาไปใช้ในการผลิตพลังงานน่ะแต่ด้วยความที่หน้าตามันเหมือนกันแบบนี้เองนะครับพอร่างกายเราเห็นสารพิษชนิดนี้เนี่ยก็เข้าใจผิดเขาก็ไปดูดมันคิดว่าจะเอามาสร้างพลังงานแต่ผิดคาดครับมันสร้างไม่ได้กลายเป็นมาอุดตันซะงั้นฮะ ที่พอร่างกายเราสร้างพลังงานอะไรไม่ได้ใช่ไหมครับมันก็ไม่มีพลังงานไปเลี้ยงระบบประสาทระบบสมองเราไงก็เลยทำให้สมองนะครับหยุดทำงานแล้วก็เข้าอีรอบเดิมครับตามมาซึ่งการตายของกล้ามเนื้อแล้วก็สารพิษต่างๆที่ได้พุ่งออกมาจากกล้ามเนื้อทำให้เลือดเป็นพิษเนี่ยแหละที่เมื่อพิษเหล่านี้มันได้ไหลเข้าสมองของคุณลุงเยอะขึ้นนะครับก็ทำให้สมองคุณลุงเนี่ยเกิดอาการบวมน้ำขึ้นครับและด้วยความที่ว่าสมองของเราเนี่ยมันอยู่ในกะโหลกแข็งๆไงมันไม่สามารถจะขยายไปไหนต่อได้ใช่ไหมครับมันจะทำอะไรล่ะมันก็บีบไอ้กะโหลกของเรานะครับมันปริออกมาตามรูต่อของกะโหลกที่ถ้าใครเคยเห็นภาพกะโหลกของเรานะครับก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีรอยต่อประมาณว่าไอ้รอยที่ร่างกายเราเติบโตแล้วกะโหลกมันปิดขึ้นมาก็จะมีแบบรอยปุๆอยู่เล็กๆใช่ไหมฮะนั่นแหละฮะรูตรงนั้นนะครับก็เริ่มโดนบิแล้วก็สมองเนี่ยปลิ้นออกมากันเลยทีเดียวจนทำให้สุดท้ายคุณลุงก็ขาดใจตายไปในที่สุดนะครับซึ่งไอตัวเชื้อราดังกล่าวถ้าใครอยากจะรู้ว่ามันมีชื่อว่าอะไรเพื่อเอาไปทำการศึกษาต่อนะครับมันจะมีชื่อว่า Arthrinium saccariocola หรือ Arthrinium saccariocola นะครับถ้าใครอยากจะไป search แบบภาษาไทยนะคือบางทีก็เอาใจไม่ถูกกับอีแฟนๆช่องเราเหมือนกันบางครั้งแบบพูดสำเนียงไทยแล้วก็ทำไมมันพูดไม่ชัดอย่างนั้นล่ะพอพูดแบบภาษาฝรั่งก็แบบฟังไม่ออกโอ้ยก็แปลมาให้ทั้งสองสำเนียงแล้วเด้อซึ่งไอ้เจ้าเชื้อราชนิดนี้นะครับมันก็เป็นเชื้อราที่เวลาต่อมาทางห้องแลบของโรงพยาบาลนะครับก็ได้ไปตรวจเจอในมะพร้าวที่คุณลุงได้ดื่มไปแค่กรึบเดียวเท่านั้นเองล่ะฮะนั่นแหละครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และอยากจะแชร์เพื่อนๆคนอื่นไปกินมะพร้าวไม่ลงต่อไปใช่แต่อยากจะแชร์คนอื่นไประวังเรื่องการเก็บของแปลกๆไว้ในตู้เย็นไม่ใช่เฉพาะมะพร้าวกับข้าวโพดเท่านั้นนะครับก็สามารถแชร์คลิปนี้ไปได้เลยนะครับผมหรืออยากจะฟังเรื่องราวอันตรายของสิ่งรอบตัวอื่นๆอย่างเช่นรู้ไหมว่าแค่นั่งเก้าอี้นะก็สามารถทำให้เราตายได้นะครับลิงก์แอดก็มีให้ฟังด้านล่างแล้วเด้อสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย